สวัสดีครับ เคยลองนึกภาพตามไหมครับว่า ถ้ามีคลื่นยักษ์สองลูกกำลังจะซัดเข้าหากัน มันจะเกิดอะไรขึ้น คลื่นสองลูกนั้นก็คือศึกระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนนั่นเองครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของสองประเทศนะคะ แต่มันกำลังจะเป็นตัวกำหนดทิศทางเศรษฐกิจโลก และแน่นอนว่าอนาคตของประเทศไทยเราไปอีกอย่างน้อย ยี่สิบ ปีข้างหน้าเลยครับ แล้วเรื่องนี้เนี่ยอาจจะฟังดูไกลตัวใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วไม่เลย เพราะในฐานะที่เศรษฐกิจบ้านเราพึ่งพาทั้งการส่งออก แล้วก็การลงทุนจากต่างประเทศเป็นหลัก ประเทศไทยเราเลยเหมือนกับว่า ยืนอยู่ตรงกลางของสมรภูมินี้พอดี แล้วก็หนีผลกระทบไม่พ้นอย่างแน่นอนครับ เอาล่ะครับ ในการวิเคราะห์ประเด็นนี้กัน เราจะค่อยๆ ไล่เรียงดูกันไปทีละส่วนเลยนะฮะ เริ่มจากภาพใหญ่ก่อนเลย ว่าในศึกมหาอำนาจครั้งนี้เนี่ยไทยอยู่ตรงไหน จากนั้นเราจะเจาะลึกลงไป ดูผลกระทบต่อ supply chain และเรื่องเงินลงทุน แล้วก็จะไปดูความผันผวนในภาคการท่องเที่ยวและการเงินกันต่อ และสุดท้ายครับ เราจะมาปิดท้ายกันด้วยคำถามที่สำคัญที่สุดเลยว่า แล้วยุทธศาสตร์ของประเทศไทยเราควรจะเป็นยังไงต่อ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลย ภาพที่ใหญ่ที่สุด ก็คือว่าในสงครามมหาอำนาจครั้งนี้เนี่ย ประเทศไทยเราอยู่ตรงไหนกันแน่ เพราะนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของผลกระทบทั้งหมด ที่บอกเลยว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ คือต้องย้ำกันตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่า การปะทะกันของสองมหาอำนาจเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องกระทบกระทั่งกันเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็จบไปนะ แต่มันคือการจัดระเบียบโลกครั้งใหม่ที่จะส่งผลกระทบยาวนานต่อเนื่องไปอีกอย่างน้อยๆ สองทศวรรษเลยทีเดียวครับ แล้วผลกระทบแรกที่มันเห็นภาพชัดเจนที่สุดล่ะ คืออะไร เรามาดูกันที่เรื่องของเทคโนโลยีกันก่อนเลยครับ โดยเฉพาะเรื่องชิป ที่ตอนนี้แรงสั่นสะเทือนของมันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่มาถึงโรงงานในบ้านเราโดยตรงเลย โอ้โห จะเห็นเลยว่ามันเป็น domino effect ที่ชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับ คือทุกอย่างมันเริ่มจากที่สหรัฐเขาจำกัดการเข้าถึงเทคโนโลยีชิปของจีนใช่ไหมครับ พอเป็นแบบนั้นปุ๊บ บริษัทเทคโนโลยีทั่วโลกก็ต้องปรับตัว ต้องย้ายฐานการผลิต ผลที่ตามมาถึงไทยโดยตรงก็คือ ยอดสั่งซื้อชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์จากบ้านเราลดลง และปลายทางของเรื่องนี้ก็คือ โรงงานในไทยก็ต้องชะลอการผลิตลงตามไปด้วยนั่นเองครับ โอเค นอกจากเรื่องเทคโนโลยีแล้วนะครับ อีกหนึ่งเส้นเลือดใหญ่ที่สำคัญมาก ๆ ของเศรษฐกิจเลยก็คือเรื่องของเงินลงทุนฮะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่นักลงทุนจีนเริ่มระมัดระวังตัวมากขึ้นเนี่ย อนาคตการลงทุนในไทยก็เปลี่ยนไปทันทีเหมือนกัน ดูจากกราฟเนี่ยจะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ คือถ้าเราย้อนกลับไปดูช่วงก่อนที่ความขัดแย้งจะรุนแรงเนี่ย โห เงินลงทุนโดยตรงจากจีน หรือที่เราเรียกกันว่า FDI เนี่ย มันเคยพุ่งสูงมากๆเลยนะ แต่พอมาดูตอนนี้สิครับ ตัวเลขมันลดลงไปเยอะมาก ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นถึงความไม่แน่นอนที่ทำให้นักลงทุนต้องชะลอการตัดสินใจนั่นแหละครับ แล้วคำถามคือ ใครล่ะที่โดนผลกระทบหนักที่สุด ก็ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มที่เคยพึ่งเงินทุนจากจีนเป็นหลักเลยครับ อย่างเช่น อสังหาริมทรัพย์ โลจิสติก แล้วก็พวกอุตสาหกรรมหนัก ซึ่งตอนนี้โครงการพัฒนาใหญ่ ๆ หลายโครงการเลยครับ ต้องถูกพับเก็บไปก่อนอย่างไม่มีกำหนดเลย เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะผลกระทบเนี่ยมันยังลามมาถึงอีกสองเรื่องใหญ่ ๆ ที่ใกล้ตัวเรามากๆเลย นั่นก็คือภาคการท่องเที่ยวกับการเงินครับ เรามาเริ่มที่เรื่องท่องเที่ยวกันก่อนเลย หลายคนอาจจะคิดว่า พอเราเปิดประเทศเต็มที่แล้วเนี่ย นักท่องเที่ยวจีนน่าจะกลับมาคึกคักเหมือนเดิมใช่ไหมครับ แต่ความจริงก็คือ ตัวเลขมันยังไม่กลับไปเท่าช่วงก่อนโควิดเลย ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเศรษฐกิจในจีนเองก็ยังไม่แน่นอนเหมือนกันทำให้คนเขาต้องรัดเข็มขัด ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายมากขึ้นครับ ทีนี้แล้วในฝั่งของการเงินล่ะ เป็นยังไงบ้าง มันมีศัพท์คำหนึ่งที่อธิบายสถานการณ์นี้ได้ดีเลยครับ เขาเรียกว่า capital flight หรือถ้าแปลตรงๆ ก็คือเงินทุนไหลออก มันก็คือปรากฏการณ์ที่เงินลงทุนจากต่างชาติเนี่ยไหลออกจากประเทศอย่างรวดเร็ว ซึ่งตัวกระตุ้นสำคัญเลยก็คือข่าวความตึงเครียดระหว่างประเทศมหาอำนาจนั่นเองครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ แค่มีข่าวออกมาแว่วๆว่า เอ๊ะสหรัฐอาจจะขึ้นกำแพงภาษีกับจีนอีกรอบนะ หรือว่ามีความตึงเครียดทางการทูตเกิดขึ้น แค่นั้นละครับ ตลาดเงินตลาดทุนบ้านเราก็พร้อมจะแกว่งทันทีเลย เงินทุนต่างชาติก็ไหลออก ตลาดหุ้นก็อาจจะดิ่งลงได้ทุกเมื่อ แล้วค่าเงินบาทก็อ่อนค่าลงเรื่อยๆ นี่แหละครับคือความเปราะบางที่เกิดขึ้น พอเราเห็นภาพผลกระทบทั้งหมดแบบนี้แล้ว มันก็พาเรามาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดเลยครับว่า แล้วประเทศไทยล่ะ เราควรจะเดินไปทางไหนต่อ เราจะหาจุดยืนที่เหมาะสมท่ามกลางพายุความขัดแย้งลูกใหญ่นี้ได้ยังไง นี่แหละครับ คือโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายเราอยู่ตรงหน้าเลย เมื่อความท้าทายมันมารอบด้านขนาดนี้ การจะเลือกเดินไปทางไหนต่อเนี่ย เป็นเรื่องที่ต้องคิดกันอย่างหนักและเร่งด่วนที่สุดแล้วครับ และบางทีคำตอบสุดท้ายอาจจะไม่ได้อยู่ที่การที่เราต้องเลือกว่าจะอยู่ข้างใคร แต่อาจจะอยู่ที่ว่าเราจะสร้างสมดุลที่ดีที่สุดระหว่างสองขั้วอำนาจนี้ได้ยังไงมากกว่า ความท้าทายที่แท้จริงมันคือตรงนี้แหละครับ คือการวางกลยุทธ์เพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศให้ได้มากที่สุด ท่ามกลางสนามรบของยักษ์ใหญ่ เพราะนี่ไม่ใช่แค่ทางรอด แต่มันคืออนาคตของเศรษฐกิจไทยทั้งระบบเลยครับ